ทุกคนนี่ไงได้แล้วนะครับ แล้วก็โหลดเข้าเกมได้เลยครับ ง่ายจัดเลยนะครับ ราคา 1,890 บาทครับ โหลดฟรีเลยครับทุกคนนะ อย่าบอกนะว่าฉากแรกของเรา โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอครับ เอาละใกล้แล้วมันอยู่ข้างหน้านี่เอง โอเคโอ้นี่เลยเหรอลง สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการโหลดเกม Hogwarts Legacy ฟรีที่โปรแกรม Epic Game นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีแจกที่โปรแกรมนี้ครับทุกคน และแนะนำให้รีบโหลดด้วยครับทุกคนก่อนที่จะหมดเขตนั่นเองครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับ Hogwarts Legacy ตอนนี้เปิดให้โหลดฟรีครับที่ Epic Game นะครับไอโปรแกรมเล่น Fortnite นั่นแหละครับทุกคนนะแล้วก็โปรแกรมนี้ครับเขาเคยแจกเกมดังๆมาเยอะมากมายครับทุกคนนี่เลย ก็คือผมน่าจะไม่เคยซื้อสักเกมเลยนะครับนี่ GTA 5 ก็เคยแจกมาแล้วครับทุกคนนะ Red Dead ผมจำไม่ได้ว่ะน่าจะแจกแล้วเนาะเพราะว่าผมซื้อใน Steam นะครับอันนี้ใน Epic เนาะนี่ครับนี่ The Evil Within ครับอะไรต่างๆนะครับนี่ Death Stranding ก็เคยแจกฟรีนะครับโปรแกรมนี้บอกเลยว่าเอาเก็บไว้ในเครื่องเลยเนาะส่วนวิธีรับก็ง่ายๆครับทุกคนนี่เลยมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะถ้าสมมติว่าทุกคนไม่เห็นนะครับนี่ราคา 1,890 บาทครับโหลดฟรีเลยครับทุกคนนะถ้าเราหาไม่เจอนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับที่หน้า store นะครับนี่มันจะมีคำว่า free game อยู่ตรงนี้ครับก็กดเข้าไปเลยนะครับก็คือตัวเกมนี้แจกฟรีถึงวันที่ 18 ธันวานี้ครับทุกคนนะเวลา 5 ทุ่มนะครับทุกคนเอ๋ยก็มารับได้เลยครับถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ก่อนวันที่ 18 ธันวาก่อน 5 ทุ่มครับก็คือโหลดฟรีทุกคนเลยนะครับทุกคนนี่เลยราคา 1,890 นะครับให้เราสมัครแล้วก็ล็อกอินให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เข้ามาหน้าเหมือนผมนี่แหละนะครับแล้วก็กดตามนี้แล้วก็กด get เลย นี่ กด get ตรงนี้ครับทุกคนง่ายจัดเลยเนาะ นี่ครับ แล้วก็รอมันสั่งซื้อแป๊บหนึ่งครับนี่เลยก็อย่าตกใจครับขึ้นหน้านี้นะครับนี่ 1,890 บาทครับนี่0 บาทเลยครับทุกคนนะแล้วก็กด pre-order ครับทุกคนนะเดี๋ยวผม เลื่อนให้ดูนิดนึงนี่ไง pre-order ตรงนี้ครับ นี่ pre-order ไปแต่เล่นได้เลยนะไม่ต้อง pre-order <laughs> pre-order คืออาจจะซื้อนั่นแหละนะ นี่เลยมาแล้วทุกคน นี่ไงครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับนี่มันก็จะมีเมลแจ้งนะครับว่าขอบคุณที่ซื้อเกมเราครับแต่ว่าซื้อในราคา0 บาทเนาะ แล้วก็เปิด library เลยครับทุกคนนี่ไงได้แล้วนะครับแล้วก็โหลดเข้าเกมได้เลยครับง่ายจัดเลยนะครับขนาดเกม 92 ติ๊กครับนี่เดี๋ยวผมลองติดตั้งดูครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งละกันนะครับว่ามันเล่นได้จริงครับนี่แล้วก็ เสริมอีกนิดนึงนะถ้าใครเข้ามาแล้วครับทุกคนนะ ถ้าเราหาเกมไม่เจอใช่ไหม ตอนแรกมันจะอยู่ที่ store นะครับให้เราเลื่อนไปหาที่ Library นะครับเกมทุกเกมที่เรามีอยู่ครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตอนที่มันโหลดครับมันก็จะเป็นสีนะครับทุกคนนะมันก็จะตามเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆนะครับถ้ามันสีเต็มแบบนี้ครับก็คือเล่นได้แล้วนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรารอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเกมโหลดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูหน่อยแล้วกันนะครับสักนิดหนึ่งนะแบบ test นะครับนี่กดหัวใจไปเลยครับนี่มันก็จะขึ้นมา เกมแรกๆเรื่อยๆนะครับเอานี่ไงมาแล้วมาแล้วน่าจะเป็น หน้าโหลดนะครับทุกคนนะโหลดเกมเหมือนมันติดตั้งแหละครับทุกคนน่าจะนานเอาเรื่องแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะ skip ไป นี่ครับทุกคนเข้าเกมแล้วมั้งครับเนี่ยนะครับโหลดโคตรนานนะครับทุกคนน่าจะประมาณ 5-6 นาทีเลยนะครับมันจะนานไปไหนเนี่ยอันนี้น่าจะ setting ครับทุกคนนะผมก็เพิ่งเคยเล่นนะครับนี่อ่ะกด F ครับเพื่อ continue เลยนะครับน
Idea who created this portkey.
ี่ มาครับทุกคนนี่ ไงได้เล่นแล้วเว้ยโอ้โหภาพสวยจัดเลยว่ะ
Or why.
แค่เกมฟรีจริงปะเนี่ยโอ้โหยังเดินได้ธรรมดาครับเกียนยังไม่ได้ นี่ หมุนมุมกล้องเลยแล้วครับอย่าบอกนะว่าฉากแรกของเรา โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอครับ โอเคครับทุกคนไปกันนะครับ quest แรกของเราก็คือตามจานหนวดไปนะครับ ว่าไงจานให้ผมไปไหนเนี่ยโอ้โหอะไรวะนั่นอย่าบอกนะว่าทางตันแล้วเดี๋ยวไม่ตันนี่หว่า นี่ไปไหนจ๊ะไม่วิ่งด้วยลงช้าจังวะเนี่ยลง
Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic.
นี่ลุงบอกว่า ปราสาทฮ อกวอตส์สร้างขึ้นโดยที่ มันของ
I don't know where she came into possession of the portkey,
เวทมนต์ โบราณ
but I am certain it was to do with that search.
นี่ ต้องทำให้แน่ใจว่าเราสามารถต้อง
Ah,
ทำให้แน่ใจ
there's the path down below.
ว่าคนที่ไม่ เกี่ยวข้องไม่สามารถที่จะค้นหามันได้นะครับเราต้องลงไปข้างล่างโอเคไป
This way. It's not cold enough here.
มันแช่ แข็งแล้วเนี่ย
It appears to be a sort of enchantment.
ที่นี่ไม่เคยหนาวนะมัน หนาวไม่พอแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเวทมนต์ต่าง
Someone wanted to block this path.
หากล่ะ
Let's see some of that wand work you were practicing.
ที่ ทำให้ หินนี้มันเป็นผนึกแข็งอย่าง นี้
Focus on the center.
มาดูกันดีกว่าเราว่าเราจะต้องฝึกซ้อมกันยังไงเหรอหาวิธี โอ้ว้าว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  อย่างนี้เลยเหรอลุง
Excellent!
นี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว <laughs> Absolutely perfect อะไรสักอย่าง คุ้นๆคำนี้
That was a bit rougher than I'd expected.
อะไรวะน่ะ นี่
Your wand work's improving with every cast.
จัดการ ไอ้พวกเล็กๆน้อยๆนี่ได้หมดเลยเหรอ
Thank you, sir.
ไม้กายสิทธิ์ของ คุณจะพัฒนาตอนที่ไล่เวทมนต์อะไรเงี้ย นี่ยิงนกก็มาเนี่ย โอ้โห โหดจังว่าลุงมันทางตันทำไงเนี่ย เย็บบวกนะว่าให้ปีนเขาไปอย่างกับอันชาร์ต
Ah, up there.
นะ ไปข้างบนนั่นดีกว่าเอาซะงั้นเจียว โอ้โหหนูก็ปีนเก่งซะด้วย <laughs>
We're close now. It's just ahead.
นี่ เอาละใกล้แล้วมันอยู่ข้างหน้านี่เองโอเคโอ้โหนี่เลยเหรอลุง งานนี่เลยเจียวอะทำท่าเหมือนลุงหน่อย
Steady yourself!
<laughs> มา นี่ระวังด้วยเดี๋ยวเลื่อน
Reparo!
เดี๋ยวลุงไล่หมดนะทุกคนโปเกมอนอะไรไม่รู้เงี้ย นี่ ว้าไม่ธรรมดาเลยเดียวเชียวนี่มัน Prince of Persia หรือเปล่าวะ <laughs> อ๋อไม่ต้องรอให้หินมันขึ้นมาอีกโอ้ ธรรมดาวะ ลุงอะ มีเวทมนต์ด้วย
Almost there!
มา ไปดูกัน นี่เกือบไปแล้วเหรอเกือบอะไรไม่เห็นเกือบเลย โอ้สวยมากทุกคน เกมนี้เหมือนอยากจะให้เราเหงียนมองอยู่ตลอดเลยวะเฮ้ยนะ นี่ยังไงล่ะ
Why would someone have built this here?
I suspect they valued their privacy.
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
That portkey led us here for a reason.
นี่ทำไมไม่มี คนเหรอเขาว่างั้น
Let's have a look around for anything that seems
อ๋อที่นี่คือที่สำคัญนะที่สถานที่สำคัญ
out of place.
นี่แล้วก็เป็นส่วนตัวนะครับนี่พวกเรา ต้องลองค้นหารอบๆดู อันนี้คืออะไร อ๋อกดตัว V เพื่อที่จะ ดู Object นะครับ นี่ไง สำรวจซากปรักหักพังครับทุกคนเลย อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สำรวจซากปรักหักพังงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่ากดตัว V เพื่อที่จะ ดูรายละเอียดนะครับนี่ไงกดตัว V เขาบอกว่า เส้นทางนี้จะพาคุณไปสู่ฮอกวอตส์นะครับเป็นเหมือน portkey นะครับนี่ที่เราสามารถไปยังสถานที่ที่ห่างไกลได้นะครับอ่ะไปดูกัน
Professor, it's a mural of some kind.
นี่ Professor ศาสตราจารย์ Professor <laughs>
Perhaps our host was a noted seer.
นี่
Interesting.
คุณอาจจะสนใจสิ่งนี้นายอาจจะสนใจสิ่งนี้ แล้วยังไงต่อให้ผมปีนขึ้นไปข้างบนเหรอลูกพี่ อ๋อให้ออกไปข้างหลังทุกคนนี่ไง ให้อ้อมมาฝั่งนี้ นี่ไง อ๋อแล้วลุงนั้นไม่ได้ตามมาเหรอ กดตัว V เพื่อปิดมัน อุ้ยอะไรอะไรเนี่ย
Professor, this statue.
นี่
This may have been his home.
รูปปั้นนี้ของใครเนี่ย อาจเป็นเขาก็ได้นะนี่มันกันดาบหรือเปล่าวะชิบหายมาคนละเรื่องจ้า นี่กูขยันจริงๆเลย ทางนี้เหรอ นี่อ๋อ มันล็อกเป้าเลยนะทุกคนนะ ก็ดีนะนี่ ไม่ต้องเล็งเป้าแล้วจะยิงทำไมก็ไม่รู้
That enchanted crystallized stone again.
<laughs> นี่มีอะไรวะ นั่น เชื่ออะไรนั่น น่ะ
But what could it be blocking?
หินที่ตกผลึกนั่นเหรอ เหมือนมันจะ เป็นทางขัดขวางอะไรสักอย่าง ไม่รู้นะ
What's this? Professor Fig!
นี่มันอะไรวะเนี่ยมันอะไรนะ Professor ไม่มาด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรวะมีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาว่ะเอ้าอีตาลุงนี่กูตกใจหมด
How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here?
<laughs> มันแปลกจริงๆนะ
And how is there a room behind it?
อ๋อแกบอกว่าเหมือนไม่เคย เห็นหินแบบนี้มาก่อนนะครับแต่ข้างในเหมือนจะมีห้องนะ
What room? I don't see anything.
There's that glow again,
ห้อง อะไรงั้นเหรอ
like the glow on the portkey container.
เป็นรูเหรอ ข้างในเหมือนจะมีอะไรเรืองแสงอยู่นะ อ๋อกดตรงนี้เลยเหรอ อันนี้เราดูตรงนี้ว่ามันคืออะไรก็พอแล้วเนาะ
What in Merlin's name?
เอ้า เมอร์ลิน
Godric's heart.
เมอร์ลินคืออะไรงั้นเห รอ
Where are we?
I don't believe it.
เอาอยู่ดีเราก็วาร์ปเข้ามาข้างในเฉยวะทุกคนไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรเนาะ
Hello?
ฮัลโหล มีคนนอนหลับอยู่เฮ้ย มีคนกรนอยู่ อะไรวะนะ Goblin Banker อะไรสักอย่าง อาแฮมอาแฮมนะ นี่ไง สะดุ้งตื่นแกว่างั้น นี่ครับทุกคนอีตาลุงคนเมื่อกี้นะครับแกพาเรามานั่งรถไฟนะครับน่าจะเป็น
Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them.
รถไฟที่พาเราไปฮอก วอตส์ละมั้งนะครับนี่ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ครับโหลดมาเล่นได้นะครับตอนนี้แจกฟรีนะครับอยู่ที่โปรแกรม Epic Game Store ครับทุกคนนะก็ โหลดได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 ธันวานี้เวลา
How many vaults are there in Gringotts?
5 ทุ่มครับทุกคนนะบอกได้เลย
Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12.
ว่าถ้าใครพลาด นี้ ไม่
As we speak, we're just beneath the main lobby.
น่าจะมีแจก ซ้ำอีกรอบครับทุกคน
The vaults you see now are the newest.
เอ๋ยนี่ราคาเต็ม 1,800นะครับเกมเนี้ย
Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service.
ลองไป โหลดกันดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ สวัสดี ครับผม นั่งรถไฟเหาะด้วยครับ <laughs> ดูรถไฟเหาะแล้ว ไม่วินหัวเฉยว่ะทุกคนเลยแปลกเว้ย
You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure.